สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟจากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราชปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวตามตารางนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็มีการประกาศตัวเลข PMI เนาะ ซึ่งของฝั่งยุโรปนะคะ เยอรมนีเนี่ย ตัวเลข PMI ภาคการผลิตนะคะ ก็ออกมาอยู่ที่ หกสิบสองจุดเจ็ด นะคะ ต่ำกว่าที่คาดการณ์เนาะ แต่ว่าภาคการบริการเนี่ยก็ออกมาที่ หกสิบเอ็ดจุดห้า นะคะ ก็สูงกว่าที่คาดการณ์เล็กน้อยนะคะ ส่วนของยุโรปเองเนี่ย PMI ภาคการผลิตเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ภาคการบริการอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด นะคะ ก็ไม่ได้ ผิดโผจากที่คาดการณ์มากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพวกข่าวพวกนี้ก็ส่งผลกระทบต่อสกุลเงินยุโรปได้เนาะ ถึงแม้ว่าตัวเลขจะออกมาไม่ดีนะคะ แต่ตัวเลขที่ประกาศพร้อมกันก็คือฝั่งอเมริกานะคะ ฝั่งฝั่งของอเมริกาเนี่ยออกมาแย่กว่าที่คาดการณ์นะคะ ภาคการผลิตนะคะ ออกมาอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดสอง นะคะ แย่มากเลยนะคะ คือคาดการณ์ไว้อยู่ที่ หกสิบสองจุดสี่ เนาะ แต่ออกมาแค่ หกสิบเอ็ด นะคะ ส่วนภาคการบริการของอเมริกานะคะ คาดการณ์ไว้ที่ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง นะคะ แต่ออกมาเพียงแค่ ห้าสิบห้าจุดสอง นั่นเองนะคะ ของยุโรปเนี่ยที่ว่าออกมาแย่แล้ว แต่ว่าของอเมริกาเนี่ยออกมาแย่กว่านะ ทั้งภาคการผลิตแล้วก็ภาคบริการนะคะ ก็ส่งผลทำให้นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ คู่สกุล อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะ ก็ปรับตัวขึ้นได้นะคะ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าแท่งเทียนเขาอยู่เหนือที่ เอ็ม เอ หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็มีการตัดของเส้น เอ็ม เอ ขึ้นเนาะ แต่ว่าถ้าเรามาดูใน time frame ใหญ่ไม่ใช่ ไม่ว่าจะเป็น time frame สี่ชั่วโมง หรือว่า time frame day เนี่ย เราก็จะเห็นว่าตัว อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เนี่ยยังอยู่ในเทรนขาลงอยู่นะ แล้วก็สำหรับข่าวตามตารางวันนี้นะคะ วันนี้ขออนุญาตอ่านจาก Investing แล้วกันนะคะ เพราะว่า Investing เนี่ยเขาก็มีความมีการให้ความสำคัญของข่าวอยู่เนาะ อยู่ตรง ตรงเวลาบ่ายโมงเนี่ยจะมีข่าวของฝั่งยุโรปนะคะ ก็จะมีการประกาศตัวเลข ดัชนี GDP ของเยอรมันนะคะ อันนี้จะเป็นไตรมาสต่อไตรมาสนะคะ คาดการณ์ว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คาดการณ์ว่าตัวเลขเนี่ยจะเท่ากับครั้งก่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งก็จะเป็นคำกล่าวของนางชนาเบลนะคะ คนนี้เป็น ประธานธนาคารกลางยุโรปนะคะ ไม่ใช่ประธาน น่าจะเป็นสมาชิก ของธนาคารกลางยุโรปนะคะ แล้วก็ ของอเมริกาเนี่ยจะมีตอนสามทุ่มนะคะ จะเป็นยอดขายบ้านประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ คาดการณ์ไว้อยู่ที่ เจ็ดแสน นะคะ แล้วก็อีกตัวเลขหนึ่งประกาศเวลาสามทุ่มเหมือนกัน ก็จะเป็นยอดขายบ้าน อันนี้จะเป็นเดือนต่อเดือนนะคะ ก็คาดการณ์ไว้อยู่ที่ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ จริงๆข่าวในตามตารางเนี่ยของ วันนี้นะคะ ไม่ได้มีข่าวสำคัญมากนะคะ แต่ว่ามีข่าวนอกตารางที่เขาเล่นธีมกัน เป็นธีมเล็กๆนะคะ ของเมื่อวานแล้วก็วันนี้ด้วยนะคะ ก็คือ อย.ของอเมริกานะคะ หรือว่า เอฟ ดี เอ เนี่ยเขาได้รับ เขาได้อนุมัติวัคซีนไฟเซอร์แบบเต็มรูปแบบแล้วนะคะ โดยให้ฉีดกับประชาชนเนี่ยที่อายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะ เพื่อยับยั้งการแพร่ของแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าเนาะ เพราะว่าตอนนี้อย่างที่ทุกท่านทราบกันว่าเดลต้าเนี่ยแพร่ทั่วโลกนะคะ แล้วก็ที่อเมริกาเนี่ยก็แพร่หนักนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะแพร่กับผู้ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็อัตราการติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตเสียชีวิตเนี่ยค่อนข้างสูงกับผู้ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเนาะ ทีเนี้ยพออนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีข่าวอีกอันนึงก็คือที่นิวยอร์กนะคะ เขาก็สั่งให้ครูแล้วก็บุคลากรโรงเรียนรัฐเนี่ยฉีดวัคซีนป้องกันโควิดทุกคนนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวออกมานะคะพูดง่ายๆคือจริงๆแล้วเป็นการบังคับเลยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาบอกว่าให้ส่งผล test ว่าไม่ติดโควิดได้ แต่ตอนนี้ก็คือบังคับเลยนะคะว่า ให้ฉีดวัคซีนทุกคนนะคะ ทั้งนี้นะคะ ระบบโรงเรียนของในรัฐนิวยอร์กเนี่ยค่อนค่อนข้างเป็นระบบที่ใหญ่นะ เพราะว่ามีนักเรียนอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนนะคะ แล้วก็มีโรงเรียนอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย แห่งนะคะ ตอนนี้ก็ ออกกฎหมายเป็นข้อบังคับเรียบร้อยนะคะ ว่าทุกคนต้องฉีด แล้วก็นายกเทศมนตรีนิวยอร์กซิตี้นะคะ ยังสั่งการให้มีการฉีดวัคซีนสำหรับบางกิจกรรมในเมืองนะคะ โดยลูกค้าแล้วก็พนักงานของร้านอาหารในร่ม โรงยิม แล้วก็ศูนย์บันเทิงต่างๆเนี่ยต้องแสดงหลักฐานว่าได้รับการฉีดวัคซีนแล้วอย่างน้อยหนึ่งเข็มภายในวันที่ สิบสาม กันยายนนี้นะคะ พูดง่ายๆก็คือถ้าจะไปใช้บริการยิมหรือว่าศูนย์บริการต่างๆที่อยู่ในร่มเนี่ย คือคุณต้องมีใบรับรองนะว่าฉีดวัคซีนแล้วนะคะ อันนี้ก็คือออกมาเป็นกฎหมายบังคับแล้วเนาะ แล้วก็ข่าวนอกตารางอีกอันนึงนะคะ จะเป็นเรื่องข่าวของ Bitcoin นะคะ ตอนนี้นะคะ Bitcoin เนี่ยก็กลับมายืนเหนือ ห้าหมื่น ดอลลาร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเรามาดูราคาปัจจุบันตอนนี้อยู่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบสี่ นะคะ Ethereum ก็อยู่ประมาณ สามพันสามร้อย เนาะ ก็วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ในกรอบราคานี้นะคะ แล้วก็มีข่าวดีอีกข่าวนึงนะคะ ก็คือเรื่อง PayPal นะคะ PayPal เนี่ยเขาเปิดตัวบริการซื้อซื้อขายสกุลเงินดิจิตอลในอังกฤษนะคะ ก็ตอนแรกเนี่ย PayPal เขาเปิดที่ที่อเมริกานะคะ แล้วตอนนี้ก็ประกาศเปิดที่อังกฤษเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้คนอังกฤษนะคะ ก็สามารถซื้อขาย Bitcoin Ethereum แล้วก็ Litecoin ได้แล้วนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งปอนด์เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวดีของฝั่งตลาดคริปโตเนาะ สำหรับข่าวอื่นๆนะคะ แล้วก็การวิเคราะห์กราฟเดี๋ยวส่งต่อให้คุณหนุ่มเลยค่ะ
โอเค ขอบคุณคุณมิวด้วยนะครับ ก็ ส่วนผมนะครับจะเป็นข่าวของน้ำมันนะครับ ข่าวของน้ำมันเนี่ยเมื่อวานขึ้นมาแท่งเบลเลอร์เลยนะครับ เกิดจากปัจจัยบวกนะจากที่ เอฟ ดี เอ นะอนุมัติวัคซีนนะครับ ก็พอ อนุมัติวัคซีนปั๊บมันส่งผลต่อตลาดค่าเงินโดยตรงนะดอลลาร์ดอลลาร์ index เนี่ยอ่อนค่าใช่ไหมครับ เสร็จแล้วน้ำมันเนี่ยที่ใช้ตัวดอลลาร์เป็น เป็นสัญญาซื้อเออเป็นเป็นสกุลเงินในการซื้อขายครับ พอมันอ่อนค่าลงปั๊บมันก็เลยดึงดูดให้นักลงทุนครับเข้ามาซื้อนะครับซื้อขายสัญญาน้ำมันดิบด้วยนั่นเองนะครับก็เลยเป็นหนึ่งในปัจจัยแล้วกันนะครับที่ทำให้ที่ทำให้น้ำมันนะครับ ปรับตัวขึ้นนั่นเองนะครับจะสังเกตนะเดี๋ยวเราไปดูกราฟเนี่ยจะตกใจนะทั้งน้ำมันทั้ง ยู แคท นะโหบอกเรียกเรียกได้ว่า สยองกันเลยทีเดียวนะครับทีนี้ครับอ่ามันจะมีอยู่อันนึงครับก็คือ อ่านักวิเคราะห์จากโออันด้านะครับ ก็เขาออกมาวิเคราะห์ครับว่า พอ เอฟ ดี เอ ประกาศรับรองอนุมัติวัคซีนแล้วเนี่ยจะทำให้คนบางกลุ่มในสหรัฐนะครับที่ตอนแรกไม่มั่นใจในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับ มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะแล้วก็อาจจะทำให้ ยอมไปฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็จะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ช่วยให้ อเมริกาฟื้นฟูสภาพเศรษฐกิจได้นั่นเองนะครับต่อมาครับเป็น เป็นในเรื่องของ ข่าวนะเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเงินสดนะครับ อันนี้มาจากเพจ Bank of Thailand Scholarship Student นะครับ เป็นข้อมูลจาก เอส แอนด์ พี Global Rating นะครับออกมาประกาศนะครับว่าตอนนี้นะครับมันมีบริษัทนะที่ใหญ่สุดๆของโลกนะครับหลายๆบริษัทนะที่ไม่ใช่บริษัททางการเงินและธนาคารนะครับมีเงินสดนะครับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะครับก็คืออยู่ที่ หกจุดแปดห้า ล้านล้านเหรียญนะครับในไตรมาสที่สองนะครับเขาแบ่งแยกออกมาอย่างนี้ครับ บริษัทยักษ์ยักษ์ใหญ่นะครับอย่างเช่น Apple นะครับ Google นะครับ Microsoft Alphabet นะครับมีเงินรวมกันนะครับสูงถึง สี่แสนหกหมื่น ล้านเหรียญนะครับใน ในงบดุลนะครับในขณะที่ Amazon แล้วก็ Facebook นะครับมีอยู่ที่ เก้าหมื่น ล้านแล้วก็ หกหมื่นสี่พัน ล้านตามลำดับนะครับ อ่ะทีนี้ยังไม่ไม่เว้นแม้แต่ บริษัท Berkshire Hathaway นะครับของ Warren Buffett นะครับก็มีนะครับก็มีอัตราการสะสมเงินสดเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ล้านนะครับจาก หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน ล้านนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับนะข่าวข่าวตรงนี้นะครับจาก ซี เอ็น เอ็น นะฮะระบุว่า มันเกิดจากนะการใช้ประโยชน์จากอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำนะครับเพื่อกู้กู้เงินออกมากอดเงินสดไว้นะครับแล้วก็มีความกังวลนะครับจาก สภาวะตลาดแล้วก็เศรษฐกิจท่ามกลาง การแพร่ระบาดของโควิดนะครับคิดว่าน่าจะมีผลกระทบ ต่อเนื่องไปอีกนะครับก็เลย กู้กู้เงินที่มีดอกเบี้ยต่ำนะแล้วก็เอาเอาเงินมากอดกระแสเงินสดไว้นะครับผม อ่านี่ก็เป็นในเรื่องของข่าวนอกตารางนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของกราฟกันดีกว่านะนี่ก็เป็นกราฟของ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับจะสังเกตว่าผมมีลาก trend line ไว้นะครับ trend line time frame day ด้วยนะครับเป็น false breakout นะครับเพราะว่าหลังจากที่วันศุกร์ปิดนะปิดเป็น breakout ลงมาแล้วใช่ไหมครับวันจันทร์เปิดขึ้นมาก็คือปิดวันนะปิดวันปิดวันปั๊บ กลับสามารถกลับขึ้นไปได้นั่นเองนะครับนี่ก็ ทำให้นะทำให้ตัว ยู แคด นะครับนี่ครับ ยู แคด จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับพุ่งขึ้นไปสูงมากนะครับราวๆสองร้อยแปดสิบ pip นะครับ กลับลงมาที่เดิมทันทีเลยนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเราดูเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี่คือลงทั้งวันเลยนะครับไม่มีจังหวะให้ ไม่มีจังหวะหยุดพักเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครกดสวน buy ไปนะครับก็ เสียใจด้วยนะคุณอาจจะต้องรอนานหน่อยนะ เทรนด์อ่ะเป็นเทรนด์ขาขึ้นแน่ๆนะครับแต่ว่าคุณอาจจะต้องติดนะฮะติดดอยแล้วก็รอนานหน่อยเพื่อที่ เพื่อที่จะรอให้ราคากลับไปในกลับไปสู่ ระดับราคาที่คุณกดซื้อกด buy ไว้นะครับนะ ส่วนตัวผมยังเชื่อว่า Dollar Index เนี่ยน่าจะยังสามารถแข็งค่านะแล้วก็ ยู แคด น่าจะยังสามารถปรับตัวเป็นเทรนด์ขาขึ้นได้อยู่นะฮะเพียงแต่ว่าตรงนี้เกิดจากสภาวะตลาดสภาวะข่าวนะครับก็เลยทำให้ ราคาถูกเทลงมาขนาดนี้นะครับแต่ แต่แต่โดยความเชื่อนะครับแต่โดยความเชื่อนะครับว่าน่าจะสามารถเป็น uptrend ได้อยู่นะครับแต่ต้องรอหน่อยนะครับถือออเดอร์รอหน่อยฮะ ถ้าเกิดว่าออเดอร์ไม่ใหญ่มากนะ รอได้รอนะครับแล้วก็อาจจะทยอยเป็น ดี ซี เอ นะครับค่อยๆค่อยๆกด buy ขึ้นไปนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของ Dollar Index ครับ Dollar Index เนี่ยถ้าเกิดว่าดูในปัจจัยของทางเทคนิคครับมันจะมีเกิดมันจะเกิดความขัดแย้งกัน เกิดขึ้นนะครับอันดับแรกเลยคือเมื่อวานนะ Dollar Index อ่อนค่าใช่ไหมครับทีนี้นะครับผมก็เลยผมก็เลยมีตัว trend line นะจริงๆ trend line ตัวนี้เป็น trend line ของ time frame สี่ชั่วโมงนะเดี๋ยวค่อยซูมเข้าไปดูนะครับก่อนที่จะไป trend line time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยมันจะมีตัวนี้อยู่ครับตัวนี้นะเป็น shooting star นะครับเป็นแท่งกลับตัวที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับและราคาก็กลับตัวลดลงมาแล้วนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดกลับตัวเนี่ยมันจะต้อง เกิดตัวนี้นะครับจะต้องกลับเทรนลงมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสใน time frame day นะมีโอกาสเยอะมากๆนะครับที่ราคาของ Dollar Index น่าจะอ่อนค่าลงมาได้อีกนะครับนะครับเท่าที่คาดการไว้นั้นน่าจะต้องลงมาอีกอย่างน้อยสองวันนะครับก่อนที่จะไปตัดสินใจเลือกทิศทางจริงๆอีกทีตอนวันพฤหัสนะตอนที่มีการประชุมเฟดนะที่แจ็คสันโฮลนะครับ ตอนนี้นะครับสี่ชั่วโมงนะครับ สี่ชั่วโมงตอนนี้ราคาติดแนวรับอยู่นะแนวรับสี่ชั่วโมงเป็น trend line นะครับตรงนี้นะครับถ้าทุกคนสังเกตนะครับ มีการ มีการปรับตัวขึ้นมาหนึ่งแท่งของ time frame สี่ชั่วโมงนะครับแต่มันไม่ได้การันตีหรือว่าไม่ได้ไม่สามารถ confirm ได้นะว่าจะรับอยู่ไหมนะครับเพราะว่าเทรนด์เทรนด์ขาลงเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่นะใครที่มองว่าตรงนี้เป็น price action หรือว่าเป็นตัว engulfing นะสามารถ สามารถสวนได้นะแต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นผมนะผมแนะนำว่าให้รอ confirm อีกสักแท่งสองแท่งก่อนจะจะดีจะดีมากๆจะดีกว่านะครับ สำหรับสำหรับ dollar index นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะถ้าให้ผม ถ้าให้ผมเทรดนะ ผมก็จะ based on ตรงนี้แหละครับ based on แนวรับตรงนี้นะครับ ว่าราคาเนี่ยจะสามารถ ยกตัวขึ้นนะ ยกตัวขึ้นเนี่ยไม่ใช่กลับตัวนะ เป็นแค่การพักตัวนะครับ เพราะฉะนั้นทุกตัวที่เราเทรดในวันนี้นะครับ หรือว่าที่เรากำลังจะวิเคราะห์ในวันนี้นะ จะ based on dollar index แข็งค่าขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะหรือว่าพักหนึ่งนะครับ อ่ะมาที่ตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรกนะครับยูโรเทียบดอลลาร์นะ อี ยู นะครับ เรามี trend line นะเรามี trend line เป็นเป็นอันอันหลักนะหนึ่งอันนะครับ อันที่สองนะครับเราสามารถลากเป็นจุดเชื่อมได้นะเป็น minor trend line นะครับ จะสังเกตว่าราคานะครับตัดตัว minor trend line ขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดอลลาร์เอ่อยูโรเทียบดอลลาร์ครับ ผมจะหาจังหวะ short แทนนะครับ จังหวะ short ก็ต่อเมื่อราคาขึ้นมาโดนนะครับ ที่ตำแหน่งนี้ครับ หนึ่งจุด หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ นะแถวๆนี้นะครับ ราคาจะ พอถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมจะหาจังหวะ short แทนนะ คิดว่าน่าจะมาตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็ทำการ short ลงมาแบบนี้นะครับ อันนี้คือที่คาดการไว้สำหรับยูโรเทียบดอลลาร์นะ อีกตัวหนึ่งที่ ที่ผมมองไว้นะครับ ที่ผมมองไว้ก็คือ ทองคำนั่นเองนะครับ ทองคำเนี่ยเมื่อวานขึ้นค่อนข้างรุนแรงนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเอาเส้น period ออกมา เมื่อวานทองคำก็ ขึ้นทั้งวันเหมือนกันนะครับ ขึ้นมาประมาณ สามสิบ เหรียญได้นะครับ สามสิบ เหรียญ ทองคำนะ ผมจะดัก short นะครับ ดัก short จังหวะไหนก็ได้นะครับ ที่คุณเห็นว่าราคาน่าจะร่วง แต่ stop loss fix ไว้เลยครับว่าอยู่ที่ หนึ่งแปดศูนย์หก ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นถ้าเกิดว่าขึ้นมาถึงตรงนี้ได้จริงนะ จะเป็นการ break out ขึ้นไปต่อแล้วนะครับ นี่คือเรากำลังสวนเทรนนะ เทรนสั้นๆนะ สามารถสวนได้นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือสำหรับทองคำนะ ฝากไว้สองตัวแล้วกันนะครับ เพราะว่าคู่อื่นก็น่าจะเหมือนกันหมดนะ เพราะว่าเราจะ เราจะรอจังหวะที่จะ ทำการ short นะทำการ short มันนะครับ จริงๆแล้ว เอ็น ยู เนี่ยอ่าเป็นตัวหนึ่งที่ยังไม่สมควร short นะ เพราะว่ามันมีการพักตัวลงมาแล้วทำทำท่านะทำท่าว่าจะ break out ขึ้นไปต่อ ถ้า เอ็น ยู นะครับ ถ้า เอ็น ยู ตัวนี้นะครับ หาจังหวะ buy จะคุ้มค่ากว่านะหาจังหวะ buy จะคุ้มค่ากว่า แต่อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ ก็คือตัวนี้เหมือนกัน ตัวเนี้ยจริงๆแล้วไม่อยากจะแนะนำเลยครับ เพราะว่า ถ้าให้ผมมองหรือว่าถ้าเกิดให้ให้ผมเทรดเนี่ย ผมจะเทรดสวนนะ เพราะว่า ราคานะครับลงมาแล้วอย่างน้อย สามร้อย pip เนี่ย ผมคาดการเอาไว้นะครับ ว่าอย่างน้อยไม่ต้องมีจังหวะย่อนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่ค่อนข้างโอเคที่ที่ที่มันจะสามารถย่อได้นะครับ ก็คือมันอยู่ที่ฐานของการเริ่มต้นเป็นเทรนขาขึ้นเลยของก่อนหน้าเลยนะครับ ก่อนที่มันจะขึ้นไป สามร้อย นะครับ อันนี้คือมันลงมาอยู่ที่เดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเรากด buy ไปนะครับ stop loss นะครับ เราก็จะสั้นด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันอาจคุณอาจจะเวลาคุณเทรดแล้ว stop loss สั้นน่ะคุณอาจจะโดนแบบนี้ครับ คุณอาจจะโดนแบบนี้ก่อนที่มันจะขึ้นไปนะคุณอาจจะโดน stop loss หนึ่ง stop loss สอง stop loss สาม stop loss สี่นะครับถ้าเกิดสภาพจิตใจรับได้นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับว่าให้ ให้เทรดสวนเทรนกับ ยู แคด นะครับย่อขึ้นไปสักเล็กน้อยครับเราทำการปิดออเดอร์ทิ้งนะครับ ส่วนปิดออเดอร์ทิ้งตรงไหนนะตรงไหนนะครับผมแนะนำว่า ถ้ามันขึ้นไปสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ pip เนี่ยก็ควรจะปิดทำกำไรได้แล้วนะครับ ซึ่งผมไม่มีจุดตายตัวให้นะครับตรงนี้นะแต่รู้แค่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดให้ให้ผมเทรดนะผมจะเทรดแบบสวนเทรนนะครับกับ ยู แคด นั่นเองนะวันนี้นะวันนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ แล้วก็ดูช่วงเวลาที่เราจะสวนด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเวลาของ ตลาดอเมริกาเปิดนะแล้วดอลลาร์เด็กมันทำท่าที่จะอ่อนค่าลงไปอีกแบบนี้นะแล้วก็ไม่ไม่ไม่สมควรที่จะสวนแล้วนะครับ นะแต่ถ้าเกิดเราเราเห็นว่ามันค่อยๆไต่ขึ้นไปแบบนี้นะครับเราสามารถสวน buy ได้นะครับฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการวิเคราะห์ กราฟนะครับแล้วก็สรุปข่าวจาก ATFX นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ